ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่องครีมครีม ชาแนลแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะทุกคน เราจะมาเล่นแบบ Troll Obby นั่นเองนะ คือเราจะเล่น Troll Obby เราอะเล่นไปแล้วนิดนึงนะ ไม่นิดหรอกเราเล่นไปครึ่งนึงเลยแหละ แต่เราจะมาเล่นต่อนะทุกคน นี่แบบ Troll Obby เราจะเล่นเลยนะ แต่บางคนอยากจะพิมพ์ช่องเราแต่พิมพ์ไม่ได้ เพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วมันพิมพ์ไม่ได้ทุกคน ต้องพิมพ์ว่าน้อง 407 เท่านั้นมันถึงขึ้น ทางไหนนะอ้อทางนี้ เนี่ยทุกคนตรงนี้มันไปยากมากเลยอะ่ะ เรายังไปไม่ได้ เราต้องกระโดด ไม่ มาเราจะมากระโดดอีกทีหนึ่งนะ นี่เราจะ ปึ๊บ นี่คือความ ของ Troll Obby งั้นแบบนี้อ่ะด่านเนี้ย เดี๋ยวเราขอข้ามไปเลยนะ เราข้ามดีกว่า เพราะว่าไม่รอดแน่นอนอ่ะ คือคนถ้าจะเล่นนะ อันเนี้ย ไม่รอดแน่นอน สุขสันต์วันเกิดกรกฎาคม อุ้ยเราตกเหรอ ทุกคนจะบอกว่าแต่ละด่านของ Troll Obby นี้ อันนี้มันยากมาก สุขสันต์วันเกิดกรกฎาคมเหรอ เรา หนึ่งเลขหนึ่งอ่ะเราต้องไขปัญหา สามารถเดินได้ไหมข้างบนนี้ไม่ได้เอ๊ะ มันเห็นอะไรบางอย่าง อะไรอยู่ข้างบนอ่ะ ทุกคนเราเห็นแล้ว เราจะกระโดดถึงไหมอ่ะ อ๋อ เราจะลองกระโดดดูนะทุกคน มันเนียนมากเลยอ่ะ โอ้เราต้องกระโดดข้างล่างตามข้างบน กระโดดลงไปปุ๊บ แต่เรากระโดดไม่ได้ เดี๋ยว ปุ๊บ มันเล่นยากอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนเราเล่นไป10 รอบแล้ว เรายังไปถึงไม่ถึงตรงนู้นเลยอ่ะ เนี่ยมันไปไม่ถึง มันยากมากเลย เราต้องแบบค่อยๆ อย่าใจร้อน เพราะมันคือ Troll Obby ทุกคนเราเข้าใจแล้ว คือถ้าเรากระโดดไป เราคิดว่าไม่ตรงแต่จริงๆมันตรงนั้น ช่องมันเล็กนิดเดียว ใจเย็นมากๆเลย นั่นแหละเราต้องใจ โอเคตอนนี้ทุกคนเราผ่านมาได้แล้ว แต่เราไม่ได้กดข้ามเรากระโดดมั่วๆมาเลย ต่อไปคำใบ้คือวันเกิดของคุณเป็นอย่างไรงั้นเหรอ ขอโทรออบบี้มัน What ก็แปลกๆนะ แต่เราก็ทำมั่ว ฉันกำลังทำเรื่องตลกเกี่ยวกับอาหาร แต่มันน่ารำคาญ ต้องเดินหาเพื่อนงั้นเหรอ เราเห็นข้างบนนั้นน่ะ โอ้ยเราเห็นแล้ว เอ๊ะแล้วมันต้องขึ้นไปยังไงอะ ทุกคนเราขอเวลาขึ้นไปแป๊บ ทุกคนเราว่าเราต้องข้ามจริงๆอะ มันคือมันต้องกระโดดขึ้นไปวันนี้ แต่ว่าการที่จะกระโดดขึ้นไปถึงข้างบนมันยากมาก ยากอย่างเงี้ยเราขอข้ามเลยนะทุกคน เราถึงแล้ว อีกหลายวันจนถึง วัน มันก็ไม่ได้ช่วยนะแต่ว่า เดี๋ยว ทุกคนเราเดินมามั่วๆแล้วมันมีแบบ เหมือนว่ามันเป็นจุดวาร์ปนะ เกมปั๊ม ออบบี้เหรอ เดี๋ยวนะ เราอยู่ตรงนี้เกิดมา กระโดดเอาหน้าเข้าไป ได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 กรกฎาคม และมีเวลาอีก 7 นาทีจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม ทุกคนเราเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนหัวเรา ว้าว มันคือวาร์ป แต่ตอนนี้เราไม่เข้าใจนะ ไป เอ๊ะเดี๋ยว ไปตรงนี้ก็เลื่อนกลับมา อ๋อเราต้อง ชึบอึบ ว้ายหล่น นี่เราต้องกระโดดไปเอากระโดดเหมือนเดิม แต่เราต้องกระโดดเนี่ยแต่เราไม่ต้อง ตรงนี้ก็ได้ แต่มัน ค้นหา teleport ขอเวลาหานะ เราก็หาไม่เจอนะ ควันอะไรควันเพื่อนเหรอ หาไม่เจอเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ห้ามโดนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ โว้วโว้ว อาจจะอยู่ฝั่งนู้นนะ teleport เพราะมันให้มาอย่างนี้ ว้าว ตกเลย แต่เราไม่สนใจเพื่อนนะ เราขอบอกเพื่อนก่อน โอเค โอ้ยเมื่อไหร่มันจะไปได้สัก ทีหนึ่ง ว้าว งั้นทุกคน วันนี้เอาเป็นว่า วันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกๆคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะบ๊ายบาย